เฮ้ยอ uh, ันนี้เป็นความจริงบอแม่งความจริงป่ะงานดอกเฮางานดอกมูเขาซอยมูสองล้านบัดงานดองเฮามูโบอุ่นมาจากกีบโพดมูมึงแร้งน้ำใจโพดอันนี้เป้าเรื่องน้ำใจเด้อเป้าเรื่องโอ้โบโบได้บบได้บบได้ถือมาแร้งน้ำใจยางหุ่นแทงลายอิลีนี่คือความจริงถือมาแร้งน้ำใจยางหุ่นฮงลายดอกมูเขาซอยสองล้านบัดดอกเฮามูบบซอยจากกี กูก็เงินปวหัวแต่ขนาดแสดงว่ามูคนนี้ท่านเจ้า่านเจ้าเสาลิ่นนดยเจ้ากระสาวใช่อหมเออบางคนสิคอมเมนต์ลบสวยว่าเออโอ้ยเอ้ยอจะหินแกเงินเนาะแม่ขู่มือที่หินเห็นแกเงินกูกะว่าเลยกูหินแกเงินเลยเออกูกะว่าเลยบ่มีเงินก็บ่มีข้าวกินเออบ่มีเงินก็บ่มีเงี้ยใหอย่างก็บ่ได้ออกไปเสือกตังในใส้เงินเออขนาดมึงเสียบุญนะแล้วมึงอันสิไปเให้บุญนะสี่ตักไส่บาทนะ มึงก็ต้องมีเงินซื้อข่าวใส่บาตอย่ามาอันขี้ซอใส่กูว่าเออบ่มีเงินออกเงินออกแทงจ้าแมนอัน,นกูบ่เถียงหรอกอืมแต่ก็พูดเขาซอยมูสองล้านที่ดอกเขามูบัวซาจะกรีบอันนี้มึงต้องไปซืบสาวหาความกวางนะมูหันทุกหญ้าอีดีอีหล่อบ่หรือว่ามูกำลังอยู่ในช่วงลมจมบ่เด้อวันนี้มึงต้องศึกษาก่อนว่ามูมันเจอ,อย่าง บางทีอนนอันนี้อันนี้ขอโทษเนาะความจริงเนาะบางทีอะหมูแบบพ่อแม่กับล้างแบบอยู่ไอซียูมียอยู่ไอซียูหรือพี่น้องอยู่ไอซียูจเป็นต้องใส้เงินหลานแล้วเขาวมจะกรีดกรมีตัวนี้อันนี้อันนี้ก็ต้องเข้าใจเขาอันนี้ก็ต้องเข้าใจเขาขั้นบมมีคนเขาบมมีบมม,มีอีหลอหนะบมมีแท้เลยเออแต่กับยาแต่ตัวต้องมึงเหตุไรผลก่อนตัวต้องมึงเหตุและผลก่อนว่าว่าว่า,วาเป็นยังไงขั้นเขาบมมีอีหลอแล้วกับยาเขา แต่เมื่อใดเมื่อหนึ่งที่เขาฟื้นโตได้เมื่อใดมือหนึ่งที่เขาตั้งโตได้และเขามีกำกับเขามีกําลังคืนมามันมันทามีโอกาสเมืออ่อคบพอกันแต่งงานเอ่ยเมือ่อโตได้ลูกเอ่ยมาแข่ลูกโตเมือ่อโตเกินลูกจังสีมูคนนั้นเวลาฟื้นคืนได้มันอาจจะนึกขึ้หมุดคืนโตเคืนเออเฮ้ยดองตัตเขาไว้ซอยเด้ออันนี้งานมาแขนงหลานเขาซอยเด้อเขาซอยโตคืนเด้อ ส่วนกันเท่ายากอีกเออแต่ที่อาจจะมีผู้นีมไม่ได้จเบึงโรคนี่ไงไรกันเดี๋ยวผมก็บึงถ้้ในแง่ดีและในแง่บอดีเขาต้องบึงสองแง่สองงามเรื่องจังที่นะโอเคป่อ่าโอเคเคลียร์ประเด็นนี้ไปสูวโอ้